สวัสดีนะคะ
ใครอยู่แถวนี้ครับ
วัน
มาหาได้เลยครับตอนนี้
วันนี้เราออกนอกพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มาอ่างทองนะคะ มารับผู้ป่วย
ผู้ป่วยในวัดเหรอคะ
อันนี้ช่างเอี่ยวพาไว้นะคะ วัดอะไรนี่ วัดม่วง
วัดม่วง
อุ้ยคนมาเยอะดิ
ว้าว อันนี้ได้รับคำแนะนำแนะนำจาก เอฟ ซี นะคะ ให้มานะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในนะคะ วันนี้เรามีพลขับ เสื้อนี้ไม่เข้ากับหน้าเลยนะนี่
เฮ้
สีเขียว
<laughs> สีเขียว เจ๊จ๋าก็มานะคะ อุ้ยจอดไม่ได้
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตามค่ะ
อ้าวเราจอดตรงไหน
มีร่มไหม
ที่จอดรถนะคะ
ฝั่งนู้นไหม
ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เนี่ยพี่เอ๋ถอยตูดไปเนี่ย
ก็อยากจอดร่มหน่อย
โอ้โห ไปเปลี่ยนหลังคาใหม่มาตอนไหนนี่
เฮ้ย
เปลี่ยนมาเมื่อวาน
เออ ยังรอพลทหารมาใหม่ <laughs> ตัดผมที่ไรเหมือนพลทหารเลยอะพี่มีร่มนะจ๋า
เดี๋ยวขอทาแป้งก่อนนะ
ปิด
ไม่เป็นไรจะมีเสื้ออยู่
เอาแมสไปด้วยนะคะทุกคน เผื่อเขาให้ปิดแมสนะคะ ผู้ป่วยหลังรถเนี่ย
นอนขึ้นอืดหมดแล้ว
นอนขึ้นอื่นแล้วอ่ะ นอนตั้งแต่บ้านกวดนะคะ ดูสิดู
ไอ้ตุ๊ด
ผู้ป่วยอืดหมดแล้วค่ะ
ได้กุญแจรถ
ถึงแล้ว
มึงจะไปด้วยไหม ไปไหว้พระก่อน
พาเองไปออกเหล้า
ฮะ
พาไอ้นิกไปออกเหล้า
โอ้ย มึงนี่เนาะ
โอ้
ถ้าไม่ไปจะให้อยู่ในรถ เออ
ดับรถไว้นะ
ทำบาป
เฝ้ารถไว้นะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
แล้วจะเอากุญแจรถไปทำไมคนอยู่ในรถนี่
เออ ลืม
เดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนแป๊บนึงนะ
หืม พี่โต
ผมขออยู่ในรถนะครับ <laughs> เนี่ยนะคะ เราใช้เวลาในการมาดูพี่เอี่ยวไลฟ์สดมาสามชั่วโมง จากบ้านกวดเลยนะ คิดดูว่าขับรถเร็วแค่ไหน
ขอเช็คอินก่อนแป๊บหนึ่ง เอ้า ทำไมแบตมันเหลืออยู่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ล่ะ
ได้เปิดอินเวอร์เตอร์ไหม
โอ้ย
เวอร์
ได้เปิดอินเวอร์เตอร์ไหม เปิด
กำ กำหำแป๊บ ใครไปขโมยปิดอินเวอร์เตอร์ไหม
มา มาถึงแล้วก็ปิด
แต่ไม่รู้ว่าพิกัดเขาอยู่ตรงไหน
ช่างเอี่ยวเขามาเจอ เอฟ ซีนะคะ
ถ้ามาม่วงทัน
แล้วโทรไป
ถ้าวิ่งเข้าสามโก้ไกล
แกบอกว่าไม่ถึงไม่ถึงตัวสามโก้
ถ้าม่วงทันต้องเลยสามโก้พี่ใช่ไหมใช่
เดี๋ยวเอาแมสก่อน
ต้องวิ่งผ่านสามโก้ก่อนครับม่วงทัน
แกแกอยู่ตรงไหนนะไปถาม
ใคร
คนนั้นแหละอุ้ยแมสพี่ไม่เอามา
ในสาม
กำลังจะไปทุกวันเลยครับ
เขา ดูทุกวันเลยใช่ไหมโอ้โห พี่อยู่ในตัวอ่างทองนี่เหรอคะ
ผมอยู่ในตัวอ่างทองเลยพี่ตรงหมอบรรเจิดที่พี่ผ่านมาเมื่อกี้ที่เขาทำทางครับ
เนี่ย
ที่ทำทางเมื่อ
อ๋อ
ครับเลี้ยวเข้าไปหน่อยครับ
กี้
ที่ว่าเตลิดเตลิดเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
ถึงรู้ไงว่าบอกถอกทางได้อยู่พี่
<laughs> ค่ะ แตกติ๊กเกอร์กันเลยนะคะ
ถ่ายรูป จ้าถ่ายรูปให้หน่อย
เออลืมไปไป
นี่ถ่ายให้นี่ถ่ายให้ก็ได้
พี่แนนถ่ายได้ไหม
อันนี้ค่ะว่า <laughs> โอเคค่ะในของว่า หลายรูปแล้ว
ครับ
นี่ออกมาวัด
เดี๋ยววิ่งปูนต่อเลยพี่
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันครับ
ลองครับ
<laughs> มีที่ที่
ดูอยู่เลยดูตลอดเลยพี่ดูตั้งแต่พี่มานู่น
รอ
อ๋อเหรอคะ
ดูแบตจะหมดแล้วเนี่ยเหลือที่เนี่ย
อ๋อ ขอบคุณมากๆเลย
ดูจนแบตจะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปไหว้พระก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ นี่ครับเขาเรียกว่า เอฟ ซี ตัวจริง
เอฟ ซี ตัวจริง
วิ่งตามมา จนมามาวัด
นะคะขับรถตามมาถึงวัดเลยนะคะเขาพอพอแต่เขาบอกแล้วว่าให้หยุดก่อนหยุดก่อนพี่เอี่ยวให้หยุดก่อน
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ในเนี่ยเขาบอกว่าให้หยุดก่อน เนี่ยขับอย่างเดียวเลยไม่ได้อันนี้อ่าน
ก็พี่ไม่ได้อ่านไงโทษทีนะครับก็บางครั้งก็
มีด้วยเหรอแต่ไม่เห็น
แกบอกว่าเลยแล้วเลยแล้วแล้วเขาก็บอกที่เราให้มา
อ๋อที่ว่าเลยแล้วเลยแล้วนั่นเหรอ
<laughs>
อ๋อที่บอกว่าเลยแล้วเลยแล้ว
ที่ทำทางอะ
แล้วเราบอกว่าเราไม่ได้มาเลย
<laughs>
แกก็ทูบขับตามมาเนาะ
วัดใหญ่เหมือนกันนะขึ้นทางไหนน้อนี่
ร้านนักเลง
เออต้องไปทางไหนเนี่ย อืม
เน่น
ค่ะ
นี่ร้านนักเลง
ไปทำบุญก่อนนะคะ แวะทำบุญก่อน
มาได้เลขตังค์มาไหม
แต่มีใบยี่สิบอีก
เดี๋ยวขอแวะทำบุญแป๊บหนึ่งนะคะ พระวิหารแก้วรัตนา รัตน พราหมณ์
ขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม
อุ้ยข้างในแบบเหมือนจะสวยเนาะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะคะ
อ๋อ พี่ต่อบอกว่าจบก่อนก็ได้นะ โอเคงั้นเดี๋ยวตามนี้แล้ว
ข้างในสวยเป็นแก้วนะกระจก อันนี้บริเวณภายในวัดนะคะ
ม่วง
วัดม่วง อำเภอวิเศษชัยชาญนะคะ เป็นกระจกหมดเลยนะคะ หลังคาก็เป็นกระจก เพดานเป็นกระจก ดูหลวงพ่อแต่ละองค์ค่ะ ไปขอทำบุญก่อนนะ
อืม เห็น
ปิดทองนะคะ
เห็นตัวเองตกใจตัวเองใช่ปะ
นี่หลวงปู่ทวด
เอาหลัง
นี่หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ นี่ค่ะอันนี้เป็นพระประจำวันเกิดนะคะวันพุธ ปางอุ้มบาตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
มองเห็นตัวเอง
เออเดินไปตรงไหนก็มองเห็น
เป็นกระจก ทั้งหมดเลยอืม วิหารนะแล้วว่าวิหารเหรอ
มากราบหลวงปู่ก่อน
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดู พระองค์ใหญ่ หลวงพ่อเกษม อ๋อเป็นอดีตเจ้าอาวาส หลวงพระเยอะมากเลยอะเห็นไหม รอบเนี้ย นี่นะคะจะเป็นเกจิอาจารย์เก้าสิบเก้า รูปนะคะรอบวิหาร เยอะมาก
เก้าสิบเก้าเลย แสดงว่าในนี้มี
เก้าสิบเก้า
เรื่องเก้าสิบเก้า
ไม่ใช่
นี่มันตลอด
อืม
นี่มันดูจริง
พระวิหารแก้ว อ๋อ เป็นแก้วทั้งวิหารเลยนะคะ โอ้ นี่ไปดูบริเวณรอบวัดนะคะ
อะไรผู้ใดเฮ็ดให้แม่ฮ้อง
น่ากลัว โอ้ ย โอ้ นี่เขามาถ่ายตรงนี้หรือเปล่า
อืม
วัดป่าหลักร้อยก็มีนะแบบนี้
เปรต ใช่ไหม
นี่ เห็นแล้วถูก เห็นแล้ว
มากลางคืนไม่กล้ามานะคะ นี่ต้องทำอย่างนี้บริจาคโลงศพที่หน้าป้อม
โอ้
ต้องทำอย่างนี้ไหมคะ
มันมีเสียงด้วย ใช่ไหมเสียงมาจากนี่ไหม
ไม่ใช่
ไม่รู้
สักอย่างด้วย กระทะทองแดง
อืม
โอ้โห นี่ตกกระทะทองแดง ปานาติปาตา
นี่
ห้ามฆ่าสัตว์ เกิดชาติหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ น่ากลัว เยอะมากเลยนะคะ เป็นรูปปั้น
เนี่ยใครชอบโกงที่ดินดิน
อืม บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบโกงหลักเขตที่ดินเมื่อตาย
มนุษย์ทำความเจ็บปวดให้คนอื่น ด้วยมีด
ต้องมานั่งเฝ้าหลักเขตที่ดิน บาปนะโยม
อันนี้ พวกฆ่าคนอื่นตาย
อืม อันนี้บาปเมื่อเป็นมนุษย์ทำความเจ็บปวดให้คนอื่นด้วยมีดหอกขวานและเมื่อตาย จะนำตัวมาทรมานเช่นเดียวกันกับที่ทำกับเขาไว้ อืม
ใครได้พระภิกษุสมณ
เออ นี่ บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบด่าภิกษุสามเณร เมื่อตายยมทูตจะเอาเหล็กแหลมดึงลิ้นออกมาทรมาน
ติดยา ชา ยาม้า สิ่งเสพติด
บาปเมื่อติดกัญชายาม้าและสิ่งเสพติดทุกชนิดสร้างความไม่ดีสร้างความ สร้างแต่ความชั่วร้าย
เอาพี่
เอ๊ะ ขึ้นไปพระองค์ใหญ่ตรงไหน
นู่นหรือเปล่า
นู่นเหรอ เอ้ยมันไม่ถึงนะ นี่
นี่ใครคบชู้นี่
นี่ อันนี้ขึ้น ต้นงิ้ว
ชอบแย่งผัวคนของคนอื่นลิ้นจะยาว
ไหน
นี่
ชอบแย่งผัวของคนอื่นลิ้นจะยาว บาปนะโยม
ยาวน่ากลัวมากเลย นี่นี่
อันนี้
ต้นงิ้ว
จ้าชี้สิ จ้าชี้ พี่จะถ่ายรูปให้ อ่า นี่นะ เจอแล้ว ทางขึ้นไปพระองค์ใหญ่นะคะ
ใหญ่มากมองเห็นตั้งแต่ตอนดู
ใหญ่มากเลย
อันนี้อะไร
ที่สีข้าวสมัยแต่ก่อน
โอ้
เป็นของโบราณ
ของโบราณนะคะเดี๋ยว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 
น่ากลัวไปถ่ายรูป
อุ้ย
โทษค่ะ ขอโทษค่ะ <laughs> แต่ตรงนี้ที่ถ่ายรูปน่าถ่าย
นี่มาจากไหน สุขาว
ถ่ายรูปให้หน่อย นี่ถ่ายตรงเนี้ยเห็น
มาวะยืดวะ อันนี้
ร่วมทำบุญก่อนนะคะ ชอบดาวเรืองนะคะ จะได้รุ่งเรือง เทียนหนึ่ง ธูปสาม
ใช่เอาดอกดาวเรือง
ขออนุญาตจุด ไหว้พระก่อนนะคะ
อืม
องค์ใหญ่มากเลยนะคะ ลืมตาไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะคะ <laughs> จะไม่ถึง
ขี้คอไหมสามคนพอดีเลยถึง
<laughs>
เปลี่ยนกันใช่ไหม
ถือให้หน่อยเดี๋ยวจะไปอธิษฐานกัน
จะถ่ายรูปยังไงเอาขึ้นไปก่อนไปทางนั้น
กดถ่ายรูป
ไป เจ๊แนนมาไหว้แล้วครับ เอาเอาหัวให้ถึงดิ
ว่าจะตกลงไปอย่างนั้น
หัวทิ่ม
ไปเจ๊จ๋าที่หนึ่ง แนนถ่ายรูปให้จ๋าด้วย ถอดทำไม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ของ ก็เจ๊จ๋าต่อครับลืม นี่ครับ สาธุสาธุเอาหัวให้ถึงเด้อ เอาเอาหัวให้ถึง เออเอาหัวให้ถึง เธอไปอีกน่าเหยียบตรงนั้นอะตรงเหล็กอะเออ
วัดม่วงนะ
เหยียบตรงนั้นแหละเอาหัวให้ถึง
อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
เอาเอา
นี่นะคะเป็น
ถึงไหมเออ
พุทธรูป
ต้องความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็ต้องอยู่ที่นั่น
อ๋อเขาต้องเอาหัวที่ถึงเหรอ
<laughs> พวกหนูให้
ทำไมอีกรอบนึงเนี่ย
ก็แล้วแต่คนครับ นั่นแหละครับ เวลาพระเคาะหัวเป่าหัวก็ต้องจับลูบหัว ให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆนะครับ
อะไรก็
ทำอะไรก็
อย่ามีอะไรขัดข้อง
มีอะไรก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อันนี้เป็นฐานนะคะนี่ฐานก็สีเฉดเศษชัยชาญนะคะ หลวงพ่อใหญ่นะคะ
หลวงพ่อใหญ่
ใหญ่มาก
เดินรอบหนึ่ง
อู้
เดินเหรอ
เดินเหรอ
อืม
ไปวันไว้วันหลังเรามีโอกาสเพื่อเดินสามรอบ
อืม
เดินรอบเดียว
เราจะมีโอกาสได้มาไหม
อ่ะ
ไปเดินรอบเดียว
รอบเดียวก็รอบเดียว ไป
นี่นะคะ
เจ๊จ๋าบอกว่าเดินรอบเดียวก็รอบเดียวอ่ะ
ยกมือไหว้ด้วย
โอ้ย
ไม่มีมือไหว้
รองเท้า
ขี่คอมา
ไปค่ะไปค่ะ เดินรอบที่ฐาน นานๆมาทีไม่รู้ว่าเมื่อไรเราจะได้มาอีกเนาะ
บรรยากาศครับ
เดินทางไกลนะคะสามร้อยกว่าโลนะคะ
ถ้าร้อนก็เดินเร็วๆ
เออ ตีเดินวนผิดหรือเปล่า
เขาไปทางนี้กัน ทำไมหรอ
เขาก็วนทางนี้แหละ
ใช่ไหม
บนซ้ายดิ
เออถูกวนขวา
อืม ทำไม
ขวาก็ขวามือตัวเองจะมาวนซ้ายยังไง
ก็ออกสาย
อู้ โอ้ อย่ามองพื้นนะ เดินแล้วอย่ามองพื้นนะ อู้ แล้วเขาทำได้ไงอ่ะ อู้ แบบ องค์ใหญ่มาก อู้ มองไม่ได้เลยแสบตา โอ้ กิโลหนึ่งเลยอะ รอบนี้กิโลหนึ่งอะ โอ้ อืม ฮะ
ไม่ร้อนเลย
เนนไม่ร้อนเท้าอีกนะ
เนี่ยอุ่นมากเลย เนี่ยออกมาเดินมายืนข้างนอกอ่ะ อุ่นมากเลย
ตอนแรกนึกว่าจะร้อนอ่ะเพราะว่าไม่ได้เป็นถุงเท้า
แต่ข้างหน้าน่ะร้อน นี่ตก
ขอโทษด้วยครับ
ยกมือไหว้เลย
เจ๊แนนไม่ใส่รองเท้าถุงเท้าแต่ว่าไม่ร้อน
ไม่ร้อนถ้าอยู่ข้างนอกข้างหน้าน่ะร้อน
แปลกมากเลย โอ้ลมเย็นดีว่ะ อยาก โอ้ดูฐาน นี่เท้านะเนี่ย
เนี่ยแต่ตรงนี้อะร้อน
เออทำไมตรงนี้ร้อนอ่ะ
จริงตรงนั้นอะอุ่นมาก
ไปแล้วผมแสบตา มองไม่ได้เลยมองกระเบื้องข้างล่างไม่ได้เลย แบบอลังการมากอ่ะ โอ้ หน้ามืดเลย นี่ครับโอ้ มองกระเบื้องไม่ได้เลยแสบตาครับ พี่น้องสุดๆ โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ เป็นบุญบารมีอย่างยิ่งที่ได้มา ได้ แต่จะเอากล้องไหนอ่ะ
หยุดได้ก่อนก็ได้แล้วเป็ด